ขนลุกกลับมาแชร์อีกคำทำนายแม่หมอตาบอด วันสิ้นโลกเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า ขนลุก เปิดคำทำนายบาบาวานก้าหมอดูตาบอดชื่อดัง ชี้วันสิ้นโลกเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า มนุษยชาติถึงจุดจบในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า สะเทือนขวัญทั่วโลกอีกครั้งเมื่อคำทำนายของบาบาวานก้าหรือวังเกลิยา ปานเดวา หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งยุโรปตะวันออก ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งโดยเฉพาะคำทำนายที่เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าบาบาวันก้าจะเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แต่คำทำนายจำนวนมากของเธอถูกกล่าวขานว่าแม่นยำเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าไปจนถึงการผงาดขึ้นของจีนในฐานะมหาอำนาจโลก ล่าสุดคำทำนายที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือปี สองพันยี่สิบห้า คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของมนุษยชาติ โดยเธอระบุว่าโลกจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความหายนะจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวรุนแรง สงครามในยุโรป และวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการพบเจอสิ่งมีชีวิตนอกโลกเป็นครั้งแรก เธอทำนายไว้อย่างน่าสะพรึงว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกทำลายจนหมดสิ้นในปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า กลายเป็นจุดจบของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ยิ่งน่าตกใจเมื่อย้อนดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา โลกต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่ประเทศเมียนมา ซึ่งแรงสั่นสะเทือนครอบคลุมถึงประเทศไทย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ยังไม่ทันฟื้นตัวดี ประเทศตองกาก็ประสบแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง แมกนิจูด ส่งผลให้เกิดการประกาศเตือนภัยสึนามิทั่วหมู่เกาะแถบแปซิฟิก เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปถึงคำทำนายของบาบาวันก้า ว่าอาจไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสัญญาณเตือนที่โลกควรจับตาอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่แค่เพราะความแม่นยำที่ผ่านมา แต่เพราะอนาคตอาจเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนอีกแล้วไทม์ไลน์จุดจบของมนุษยชาติตามคำทำนายของบาบาวันก้ามีดังต่อไปนี้ สองพันยี่สิบห้า เกิดสงครามขึ้นในยุโรปที่ทำให้ประชากรเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก สองพันยี่สิบแปด มนุษย์จะเริ่มออกไปสำรวจดาวศุกร์เพื่อแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ สองพันสามสิบสาม น้ำแข็งทั่วโลกละลายส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก สองพันเจ็ดสิบหก ระบอบคอมมิวนิสต์จะแพร่กระจายไปทั่วทุกประเทศทั่วโลก สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ มนุษยชาติจะเริ่มติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ที่สร้างหายนะต่อหลายพื้นที่ทั่วโลก สามพันห้า โลกจะทำการสงครามกับอารยธรรมบนดาวอังคาร สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มนุษยชาติจะต้องทิ้งโลกใบนี้ เนื่องจากโลกไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป ห้าพันเจ็ดสิบเก้า โลกจะถึงการดับสูญ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ